ด้านเกษตรกรที่บ้านหัวขัวตำบลแก้งแกอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามที่ทดลองปลูกสตรอเบอรี่พื้นราบประสบความสำเร็จและขยายพันธุ์ขายให้ผู้สนใจไปปลูกโดยต้นไหลจะขายต้นละ ยี่สิบห้า บาทถ้าเป็นต้นใหญ่สามารถที่จะทำเป็นต้นแม่พันธุ์ได้จะขายต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจึงนับเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่และเป็นเกษตรต้นแบบของเยาวชนที่ใฝ่หาความรู้จนประสบผลสำเร็จสร้างรายได้ในพื้นที่ไม่ถึงสองไร่ได้อย่างงดงามนอกจากนี้ยังได้มีแนวคิดประกาศขายต้นพันธุ์สตรอเบอรี่ทางอินเทอร์เน็ตโดยส่งให้ลูกค้าทางไปรษณีย์ซึ่งกำลังเป็นที่สนใจของลูกค้ามียอดสั่งซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทั้งหมดเป็นรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่นนะคะช่วงนี้กลับไปทางกรุงเทพมหานครค่ะ
ขอบคุณค่ะและเราจะไปปิดท้ายกันที่พื้นที่ภาคใต้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานความช่วยเหลือให้กับราษฎรในพื้นที่ค่ะ
ลงใต้กับคุณออนอุไรพงษ์พาณิชย์ค่ะ
โครงการหมู่บ้านทุ่งรักชัยพัฒน์ในจังหวัดพังงาและโครงการไบโอดีเซลในจังหวัดยะลาล้วนแล้วแต่เป็นโครงการที่ช่วยพลิกชีวิตของประชาชนในพื้นที่เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นค่ะ โครงการหมู่บ้านทุ่งรักชัยพัฒน์ในจังหวัดพังงาเกิดขึ้นจากน้ำพระทัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ซื้อที่ดินบริเวณบ้านทุ่งรักอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาจำนวนสามร้อยไร่มอบให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดสรรสร้างบ้านพักอาศัยและจัดหาอาชีพให้กับราษฎรผู้ประสบภัยธรณีพิบัติภัยคลื่นยักษ์สึนามิในตำบลเกาะพระทองอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาจนทำให้ราษฎรกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบครัวเรือนได้มีที่อยู่อาศัยอย่างอบอุ่นปลอดภัยมีอาชีพมีรายได้เพียงพอที่จะเลี้ยงครอบครัวให้มีความสุขอย่างพอเพียง ขณะเดียวกันที่วิสาหกิจชุมชนไบโอดีเซลหมู่หนึ่งตำบลลำใหม่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาผลจากการน้อมนำโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับพลังงานไบโอดีเซลโดยการนำน้ำมันพืชเหลือใช้มาผ่านขั้นตอนและกระบวนการผลิตให้เป็นน้ำมันไบโอดีเซลที่มีคุณภาพส่งผลดีต่อสิ่งแวดล้อม จากน้ำพระทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้ทรงเล็งเห็นถึงความทุกข์ยากลำบากของประชาชนจึงได้มีโครงการในพระราชดำ